สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ซาฟารีเวิลด์เดี๋ยวเราจะไปดูสัตว์ข้างในกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในว่ามีสัตว์อะไรบ้าง
นกแก้วเยอะมากนะครับแล้วก็สวยมากเสียงดังมากด้วยดูสิ
สวัสดี มาบัวสวัสดีครับ
<laughs> เหรอ อันนี้แบบใกล้ๆเลย นกแก้วมาคอ ว้าว เสียงดังกันมาก โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ย <laughs> สวัสดีครับ <laughs> อะไรอะไรบ่นอะไรกันอะ จะกัดกันนะ
ที่นี่มีสัตว์อะไรบ้างไหนโอ้ยอ่ะอันนี้เรากำลังข้ามสะพานอะไรเนี่ย
จับน้ำไม่น้ำ
สะพานแม่น้ำแควหรือเปล่า
ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยตันดูดิ ใครไปนั่งอยู่ในเรือน่ะ ไม่พูดไม่พูดไม่จาด้วยดูดิ
โอ้ถ้าไปตอนกลางคืนน่าจะน่ากลัว
<laughs> กลางคืนน่าจะหลอน นึกว่าผี ไหนลองทำท่าเหมือนโลมาสิ อย่างนั้นอ่ะ
อ๋อโล
แล้วฮิปโปอ่ะฮิปโป
ถ้าเป็นฮิปโปอ่ะ
ก็อยู่เฉยๆนะ
ฮิปโปทำได้ไง
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ไหน ต้องอ้าปากด้วยเปล่า <laughs> เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นห่านกับหงส์นะ หงส์ด้วยไหมเนี่ยหงส์
น่าจะใช่
กับห่านนะครับ ไปเดี๋ยวเราไป
นี่น้องตันเต้นท่าเอเลี่ยนได้
ไหนครับถ้าเอเลี่ยนเต้นไง
ยังไง นี่เอเลี่ยนเป็นง่อยหรือเปล่าเนี่ย
ตลก
ทำไมเต้นแปลกๆ
อะไร เอออ่ะเดี๋ยวเราไปลองข้ามสะพานเชือก
<laughs> เดี๋ยวเราข้ามสะพานเชือกกันไป
แล้วเนี่ยเป็ดเทียบเลย
เดินระวังนะ
โอ้โซเซโซเซด้วยนะสะพานเชือก
ยกเยกยกเยกทำภารกิจ ข้ามสะพานเชือกเนี่ย
โอ้เดินดีๆเดินดีๆ เกาะข้างๆก็ได้เกาะเชือกข้างๆเดี๋ยวยึดมาทางขวาทางขวาทางขวาให้เขา
ไปทางนี้
ยึดมาทางเกาะทางขวา โอเค
ไป
อ่ะไปภารกิจข้ามสะพานเชือก
เป็ด
โอเคไปเลย
ก็
ค่อยๆเดินนะครับ
โหดูดิ
อันนี้มันลอยน้ำตัวอะไร
อันนี้น่าจะเป็นหงส์นะเหมือนหงส์เลยอะ หงส์กับห่านหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เยอะ โอ้ อันนี้มีให้อาหารด้วยอ๋อมีให้อาหารด้วย เขาก็เลยมาอยู่แถวนี้เยอะดูดิ ว้าว อ้าวสิ้นสุด
ยังไม่สิ้นสุด
ครับ อ๋อยังไม่สิ้นสุดเหรองั้นไปต่อใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้ว
เอานี้วิ่งเลย วิ่งวิ่งวิ่ง
<laughs> โอ้โหโยกเยกโยกเยกแต่ก็ ไปได้นะครับ
รับดีกว่าไป
เมื่อกี้เราไปกระโดดเทพ
<laughs> กระโดดเท่เหรอ ไหนทำไง
ทำอะไร
โอ้ย <laughs> นี่นก Great White Pelican นะครับโอ้ ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน แต่ปากมันใหญ่มากอ่ะขนสวยปากใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ยปลามันอยู่ข้างล่างปลามันอยู่ข้างล่าง
ไหน ไหนปลา
ให้รอบุบบุบแปลว่าปลา
<laughs> อ๋อ ร้อนนะครับ
เมื่อกี้น้องตันเห็นบุบบุบ
เห็นบุ๊บบุ๊บ
เราลองไป
แบบนั้นนะแบบนั้นอะ
อ๋อแบบนั้นอ๋ออย่างนั้นมีปลา
เดี๋ยวเราไปโซน Jungle Walk กัน
มันก็วอล์ก
ใช่ Jungle Walk
มีอะไรบ้างวะ
ก็น่าจะเป็นเสือ เดี๋ยวเราไปดูเสือแบบ
อ๋อ
ใกล้ชิดกัน
นี่หาง เสือ เราจะลงข้ามเสือกันนะครับ
ทำเสือเหรอ
ถ้ำเสือ เดี๋ยวเราไปตรง
แล้วเราก็จะไปโผล่บ้านนี้
อ๋อไป เดินระวัง
ถ้ำของเสือแล้วเราจะเข้าไปถูกเสือขย้ำหรือเปล่า
โอ้ <laughs> ต้องก้มต่ำนะ เพราะว่ามันเตี้ยมาก โอ้ มาโผล่ละ เหมือน
ไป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 
อ่ะน้องตาเสือมาแล้วด้วยดิ โอ้แบบใกล้ชิดเลย เสือไซบีเรีย
ทำไมมาไม่ขึ้นมา มาไม่ขึ้นมาเหรอ
อะไรนะ ร้อนไปเถอะ เร็วเสร็จแล้วเราต้องก้มกลับ โอ้ยเตี้ยมากปวดหลังเลยโอ้ โหนกสีสวยมากเลยครับกรงใหญ่กว้างดีมีหลายตัวด้วย โอ้ โหตรงนี้ก็นกเยอะ มีแต่แบบสีสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบิน
ดูเหมือนเขาแบ่งเป็นแบบ
<laughs> ตกใจ
เขาเรียกอะไรอ่ะโทนสีนะ สีแดงอยู่รั้วอยู่กรงหนึ่งสี
อ๋อ
ฟ้าเหลืองอยู่อีกกรง
เขาบอกว่ามีปลากระเบนยักษ์อยู่ตัวหนึ่ง
อ๋อมีตัวหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันว่าอยู่ตรงไหนวะไป
ได้เลย
<laughs> นี่นกเยอะมาก โห สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับแทะเหล็กเล่นเหรอ สีสวยมากแล้วก็เยอะด้วย น้องตาพูดกับนกดิ <laughs> นกพูดด้วยไหม ไม่พูด
เอาติกกี้แล้วแหละ
<laughs> นี่เป็นสิงโตนะครับ มีอยู่3ตัว <laughs> นอนกันสบายเชียวท่าทางอากาศจะร้อนวันนี้
เฮ้ยนี่เขาอยู่กันเป็นครอบครัวหรือเปล่า
<laughs> เออ
อ้าว
เรียกเปล่า
เอาตัวใหญ่อ่ะ
นี่ไงมีอยู่3ตัวเนี่ย
แต่มันเหมือนเป็นตัวเมียหมดเลยนะ
เหรอเออ
ถ้าตัวผู้มันต้องมีอันนี้ค่ะ
มีแผงที่คอนะ อ๋อ
ไม่มีตัวผู้แต่ตัดแผง
ตัวผู้เลยนะ
ตัวผู้ตัดแผงไว้แล้ว
<laughs> ตัดได้ที่ไหนแล้ว
ไม่ตัวผู้ต่างหากเราหน้าเหมือนตัวผู้
นี่เป็นโซน White World เขาบอก White World ทุกอย่างจะเป็นสัตว์ที่เป็นสีขาว เริ่มจากนก สีขาว
โอ้โหนกมีแต่ตัวสีขาวนะครับ
แต่ดูสวยจังเลย
หน้าตาเหมือนข้าวโพดเลยน้องตัน
เออใช่ เนี่ยเหมือนข้าวโพดที่อยู่ที่ร้านกาแฟ
แล้วก็ตู้
นกอะไรนะนกกระตู้
ฮัลโหล ใช่ชื่อข้าวโพดหรือเปล่า ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ ไม่
ถ้าเขาฝึกมันจะพูดได้เหมือนเราใช่ไหม
<laughs> น่าจะพูดได้นะ
เหมือนที่ร้านกาแฟใช่ไหม
ใช่ใช่ โอ้สีขาว สวยสวยมีแต่อันนี้โซนสีขาว ไวท์เวิลด์ เสือขาว น้องตันมาดูใกล้ๆสิ
เห็นไหม
เห็นไหม <laughs> น่ากลัวไหม
กลัวไหม
น่ากลัว อันนี้ก็เป็นอีกตัวนะครับ <laughs> เฮ้ยดูหน้าตา
ทำไรอ่ะ ทำไมไม่เห็นมีเสียงเพลงเลยอ่ะ ไหนร้องให้ฟังดิ
นู่นไง
อ่ะร้องให้ฟังหน่อยเพลงอะไรร้องด้วยเต้นด้วย เต้นอย่างเดียว
น้องตัน
เราไปซื้อเค้กแล้วนะบ้าง
ดูปลาดิ
เห็นปลาเผือกเปล่าคะ
โอ้อันนี้ปลาอะไร
เผือก
ปลาดุกเผือก ปลากายเผือก ปลาตะเพียนเผือก ปลากดเผือก ปลาสวายเผือก ปลาแรดเผือก
เป็นปลาเผือก
เฮ้ยตกใจ
ว้าว <laughs> ตกใจเลย
ปลาเผือกก็จะเป็นตัวขาวๆอย่างนี้ทั้งหมดเลย
โอ้นี่นี่นี่อยู่ข้างใน ว้าว เฮ้ยดูดิ
ไม่ว่ายไปไหนมาไหนเลยมันนอน
เฮ้ย มันสีมันสวยนะ ดูดิ
ตาดูดิ
สีมันสวยมากเลย
แต่ตามันไม่ แต่ตาตันว่ามันมองไม่เห็นเนาะ
<laughs>
มันแก่หรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูอันอื่นต่อ อันนี้เป็นนกชาปีไหนนะครับ <laughs> ชื่อก็แปลกๆเหมือนกัน เพิ่งเคยได้ยิน
เขาแบบ จาก
อ๋อ น่าจะเป็นนกมาจากเมืองจีน เออ <laughs> ไปเราไปดูอย่างอื่นกันต่อ
เลี้ยง
อันนี้เป็นศาลาเลี้ยงยีราฟนะครับ
ใช่ เพราะว่าตรงนี้เขาจะให้แบบอาหารยีราฟแบบใกล้ชิดมาก
อ๋อ ไปเดี๋ยวไปดูข้างในกัน
เนี่ยถ้าตรงเนี้ยเราจะแบบว่าใกล้ชิดยีราฟมาก ถ้าใครแบบซื้ออาหารก็แบบ แต่ว่าไม่กล้า
ดูดิ
เออ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับ
มันหิวมันหิวโหยตลอดเวลาเลยเนี่ยดูดิ
มันหลายตัวแหละ
เยอะมากดูดิ โอ้โห
ถ้าอยากได้แบบใกล้ชิดก็มาโซนนี้ได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่น
อันนี้ฮิปโป
เขาเรียกว่าฮิปโปเตมัส
ฮิปโปโปเตมัสเหรอนี่ไงน้องตาลมาดูมีลูกมันด้วยนะ ดูดิ
จิ๋วอ่ะ
นี่ไงนี่ไงดูดิ
จิ๋วอ่ะ
นี่ตัวเท่าลูกหมูนะ <laughs> ตัวนี้เป็นตัวคาปาบิล่าคาปิบาร่า <laughs> กินเก่งบางตัวก็นอน
เฮ้ยข้างล่าง
นี่ไงเห็นไหม
คาปิบาร่าเป็นหนูที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
ว้าวนี่เป็นหนูแล้วเนี่ย
ใช่
โอ้โหน่ากลัวมาก
เออน้องตาลบอกว่ามันคือหนูยักษ์
หนูยักษ์ <laughs> เฮ้ยน้องแฟนมาดูดิ
ปลาช่อนอเมซอน
ปลาช่อนเมซอนใช่ไหมตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ปลาโน้นเหมือนปลาอะไร
ปลาช่อนอเมซอน
มันเหมือนปลาเลยปลาเบิกป่ะเหมือนปลาเบิกด้วย
ไป
ไปดูวารัส
จะทำอะไรเอาปลากระ จะทำอะไรครับ สอแสดงให้เหมือนวารัสอ่ะลองดู ดูซิว่าจะเหมือนไหมอ่ะ
ระวัง
ไหน อ่ะถ่ายรูป
ต้องไม่น้ำมาช่วยด้วย
เฮ้ยตกน้ำแล้วเหรอ
วารัสมาช่วย
อ่ะถ่ายรูป น้องตาลถ่ายรูป
ขี่อะไรโอเค
นี่มาแล้วพระเอกของเราเจ้าตัววอรัสนะครับ
พระเอก
<laughs> มันชอบว่ายน้ำมากเลยดูดิมันอยู่ไม่นิ่งเลยอ่ะ
พระเอกน้ำ
นี่ไง
เขาเรียกว่าพระเอกน้ำ
มันอยู่ไม่นิ่งเลยอ่ะโอ้
อ้าวไม่เห็น
ขึ้นมาขึ้นมาหน่อยโอ้ โอ้
รอดู
เขี้ยวเหมือนงาช้างเลย
อย่าคลาดสายตารอดูเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาโชว์เป็นระยะ ตอนนี้เขากำลังเล่นน้ำอยู่เพราะว่าเขาชอบเล่นน้ำ
โอ้ อืม
เห็นไหมเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาเป็นระยะ
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวรอตัวนู้นเที่ยวใหญ่
เออ
ยังไม่เห็น
ทำไมตัวนี้ไม่มี
ตัวใหญ่มากอ้วนมาก อ้วนปักเลย อยู่ไม่นิ่งอะนะ
น้ำมันลึกไหมอ่ะ
ไหนอีกตัวอยู่ไหนเอ่ย
นู่นตัวนู้นอยู่นู้นน้องตาดูดิโอ้เขี้ยวยาวมาก
หนูอย่าฆ่าสายตาหนูต้องจดจ้องมันไว้เลย
<laughs> ว้าวอยู่ไกล <laughs> มองไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้เป็นเต่าซูคาต้านะครับ <laughs> ตัวใหญ่มากเลย <laughs> โอ้ยกินกันเก่งหนูดูดิดูดิ ว้าว <laughs> นี่ตัวนี้เป็นสมเสร็จนะฮะน้องตาดูดิ มันหน้าเหมือนอะไรอ่ะดูดิ
ไม่เหมือนอ่ะ
เนี่ยมันแบบเหมือนแบบมีเป็นงวงๆเหมือนช้างเลยดูสิดูสิเนี่ย <laughs> โอ้หาดูยากเลยแหละ ที่สวนสัตว์อื่นไม่ค่อยมี นะ
เราขอจบคลิปดูสัตว์ แค่นี้กันนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องตัน เวทา